วันนี้ประสบความสำเร็จแล้วนะคะสำหรับภารกิจในการกู้เรือ Ever Given นะคะที่มีการไปเกยตื้นขวางคลองสุเอซเกือบ 1 สัปดาห์เต็มค่ะ ภารกิจในครั้งนี้ประสบความสำเร็จและสามารถเปิดเส้นทางเดินเรือได้ตามปกติช่วง 21 นาฬิกาที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นลักษณะของการไปขุดทรายบริเวณร่องน้ำออกให้มีความลึกมากยิ่งขึ้น ขณะเดียวกันเป็นช่วงเวลานะคะที่น้ำเนี่ยได้ขึ้นทำให้เรือสามารถลอยลำได้นี่ถือว่าเป็นความร่วมมือทุกสรรพกำลังในการระดมทีมของทางการอียิปต์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างจริงจังเพื่อบรรเทาปัญหาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ค่ะและนี่ก็คือภาพนาทีที่เรือ Ever Given สามารถลอยลำได้อย่างสมบูรณ์ หลังจากที่ได้เกยตื้นแล้วก็ไปกีดขวางเส้นทางสัญจรในคลองสุเอซเป็นเวลาเกือบ 1 สัปดาห์ โดยขณะนี้เรือ Ever Given นะคะกำลังมุ่งหน้าสู่ Great Bitter Lake ค่ะทำให้การสัญจรในคลองสุเอซกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว โดยทางผู้อำนวยการองค์การคลองสุเอซหรือว่า SCA นายโอสมาราบีแถลงว่าตลอดค่ำคืนของวันที่ 28 มีนาคม เจ้าหน้าที่พยายามใช้เรือลากกู้เรือสินค้ายักษ์ให้สามารถขยับหัวเรือและท้ายเรือได้แล้ว ซึ่งก็ส่งผลให้เรือที่รอการสัญจรผ่านคลองสุเอซมากกว่า 450 ลำ เริ่มทยอยเคลื่อนผ่านคลองสุเอซได้